กับสบายดีพี่น้องสบายดีเบิด
สบายดีนะคน
คนสมองสุบอนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับสองน้องมวยพี่น้อง
มียายเข้ม
อยู่ดีๆกับตึกตึกตักตักบ่มีไผต้องกะ
เดี๋ยวไปเอาตัวเส
อื้อพี่น้อง อย่างหัวเป็ดพี่น้องเอ้ยตับเป็ด
แล้วนะ
โอ้ย่างหัวสบายดีพี่น้อง
น้ำมันเปียก
ปลานิ่นน่ะเสร็จแล้วกินก่อน
หัวบ่ได้ทาบี
กูไปนั่ง
ยังว่า
เอาให้เขานะแม่
คุณน้ากูไปล่างดิคุณน้าพักสวยนะ
ทางนี้ทำความสะอาดไปนำแหละ
เอาเอาเอาหมอมาเมียนใส่ขี้เด้อป้าบอกว่าขี้เมียนแน่
คั่วปลาแล้วก็ เป็ดพี่น้อง
น้ำเยอะแยะประเทศถิ่มอีกแล้ว
มีปลา มีเป็ดแล้วก็หมูพี่น้องเอ้ย
เอาลกคนเข้าเห็ดถั่วเข้าเก็บกระสอบ
ไปเดี๋ยวนะนี่บอกเขาเลย
มีแนวมาให้หาเงินอีกบ่แนวใดอะนะ
เฮ้ยซอยบ้านเลยจังไหน
ที่แรกไปก็ซอยไว้ธรรมดา
ซอย เห็ดลาบเห็ดก้อยเห็ดลาบสุดนะ
ซอยไว้หรอว่า
เจ๊จ้าจ้าวงใหญ่เลย เสียงรถในนี่ก็ถือว่าจะชนรักเสาไฟตรง
เอาละก้อย ก้อยแขน
อีแม่ยังเคยนั่งอัน เฮ้ยหัวอยู่
ปลานิลพี่น้อง เป็ดพี่น้องเอ้ย บ้านเจ๊สายแดกมีงานพี่น้องมื้อนี้ งานขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อกาเกียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้หั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นน่ะขึ้นแต่เช้าพี่น้อง ขึ้นก่อนตะเวนนั่นขึ้นเนาะพี่น้อง
ว่าละว่าอีแม่นอน
ปีดมันปีด
แม่นอนเลย
เอาน้ำมาใส่ดิน้ำมาใส่ดิ
อีแม่นอน
เป็นแจ้งมันก็มีครบบ่
เอ้ย
ชีวิตแม่ลูกอ่อนนั่นนี่แหละเนาะเฮ็ดเวียกก็บ่เป็นเฮ็ด
พ่อก่อนเอื้อย มันปลาบ่ชดมันเก็บบ่ออก
แช่น้ำลูก
ปลาปลาป้า
อยู่ในใช้บ้านมังยม
อุ้มเอาลูก
ใบบักยมอยู่เฮือนยายบ่มีบ่สะ ปิดน้ำให้เด้อค่ะ
ปลาอีหยังอัน ก็ของปลาอีหยังอัน
ปลานาง
ปลาปลานาง ปลานางคือสมบัติตัวใหญ่แท้
อีหยังลูก
ปลานางปลาตองพี่น้องปลาตองโลละแสนว่าซั่น
แหน่ขูดเอาเนื้อเอารถไปยัง เฮ้ยโลกคนเม็ด อ้าวคนเป็นยังบ่ได้หยาปานนี้เด้อ อ้าว อีหยังไก่น้อย แน่เรื่อยไปเถาอีก
หมูบ่ได้เฮ่บ่
ต้อยหั่นแหละ
ซอยขวดกันนะ
บ่หมูน่ะปิ้งลาบน้ำตก
เล่เล่ชื่อเล่ไปต่อ
เออแล่
แล้วไปตอนละมาใส่ บ่มักมันบ่แซ่บมาไปเห็นหมูน้ำตก
มาใส่อันนั้น
มักใส่รสดีก็ไป
แม่ดีเนาะ แล้วนะเครื่องเราบอก
ปิ้งว่ามื้อแรงนี่แหละ
ไตมันนี่มันสนิทเลยบ่
ซอยให้มันแล้วซอยปิ้งแล้วก็ซอยลูก
พวกครีมนอนพี่น้องเอ้ยได้ลอยมา น้ำมวยก็มาตั้งแต่สามโมงพวกพี่น้องเอ้ย
มา
เอาหน้ากระท่อมแล้วมาต้ม แดกเมื่อคืนนี่ลูกอึดโคตรนะ
ก็มาต้มแดกวัดคืน
นี่เอาขึ้นเขาเลยลูกนะเขาเอาอะไรมันออกนะข้างในมันน่ะสิเอาไปซอยมันเสร็จละ เขาเขาเห็นนะมันออก
นี่ตัวปลาเนาะโอ้เป็นวิน
หั่นมันเด้อ หั่นย่างให้น้ำตกอันนี้
มาคั่วกัน เอาไปทีละอย่างเอาไปไหน
หัวนี่
พอแล้วพอแล้ว
เชิญลงหมอค่ะ
เหตุแส่ว่ามันจะจืดก็แห้ง
อีหนูมาน่ะเด้อ
ยัง ของเฮาอยู่บอกว่าเฮาบ่ได้นึกบ่ได้นี้นะเฮา
บ่จะหน่อยสิยามจะหน่อยสิเห็ด
มันแต่เนาะ
ไตเหมือนบ่
ไตเฮาก็มาฮอดเฮาเลยบ่แม่นเฮาบ่ได้ขโมยไตไตเฮายังอยู่
เสือไตเป็ดเคนตะหาไต ไตหนึ่งเสียไปไส
เสนอมาบ่
ไตเสีย
ล้างน้ำเขาเห็นได้สักเขาเห็นเขาเห็นแล้วนี่เขาเห็นแล้วนี่วะ
เขามาจากไหนที่เป็นย่างมันบ่ย่างพี่พี่ตวนมาล่างพี่
กูเราผ่า
บ่ได้ผ่านบ่
น้ำมัน
ติดกันมาโลด
คันได้บ่ได้ไปกับกู บ่เศร้าจักเทื่อ
ป้าทางนั้นกระลองกระลอง
ชิบกว่ามือแล้วเป็ดเนี่ย
ใส่ห้องเบาฮิปนะเยื่อยมันคือบ่มาผัก
ผัก
เย้ยเอาอันนี้ไปซับเลยเย้ยซุย
เอาไปซับ เอาหัว
ในหม้อนะ
ซับมาให้เรากินเลยไปทางอื่น
ฮะไปทางไหน
ไปซ้าย
ปิ้งปักซอง
ตัวจังโล
ปลาอย่างตัวจัง
โล
คันมีอันนี้นี่นะ
สิเป็นตายังมวยเอ้ยมาลูก
<laughs> มาหาเงิน
กินข้าวแล้วกันพี่น้องนะก็จะมาถ่ายอยู่โอ้ยมาลูก
แต่ก่อนบ่เคย
มึงก็บอกบอกว่าน่ะ เขาออกไปเฮือนยาก็ได้เฮ้ยเราหาออกไปอีก
พังเบิ่งลูกชายนอนค่ะสิได้ลอยมาพี่น้องเอ้ย
แต่ไม่ชะนะชูสันก็บักอันนี้เขาวัดนะ
เป็นหยัง
เชียงไห้นั่น กูเลยส่องหา มื้อเช้านี่นะ
ห้องจะลีกีกากบ่ได้ฮู้จักย้านฮู้จักกลัวเด้เด้อ
บ่ได้ถามยายว่าเมื่อแล้วฉันเช้าเมื่อแล้ว
<laughs> บ่ได้ย้านฮอดน้ำใส่แต่บาตรพี่น้องเอาว่าครีมลงใส่บาตรนำมื้อเช้านี่ แต่บ่ได้หยาดน้ำอุ้มขึ้นมาก่อนบ่ไหว
เอ้ยอัน มากอัน
อ้าเฮาลืมดูหญ้าใส่เฮาอัน บงบ่หนึ่งอันหนึ่งข้าวเลยให้อะนะ ข้างอันหนึ่งพระอีหุ่มนะ
อืม
พระอีหุ่มทงเดียวนะ
อืมสอง
แม่นมาสองนะ
อืม
ฐานคือบ่มีอยู่เทิง ให้เขาเอาขึ้นมาให้เฮาในอยก่อนจ้ะ
กระสอบถ่านก็ลงไปแล้วนี่เนาะ
อืมมีมีมีตัวทดสอบเดียวฮะ
ทั้งนี้ก็มีตาราง
มีผักพี่น้องเอ้ยผักอันนี้หนึ่งบ่หยาหรือลวก หรือเห็ดอะไร
ไปหนึ่งใส่ป่า
อืมสิสิเป็นมื้ออื่นเนาะตัวนี้
หนึ่งมือแรกนี่แหละ
เออ
ถ้ามันแก่ก็เลาะอันนั้น บอกว่าอย่างเด้อ
เฮ็ดอะไร
ถ้ามันแก่แล้วก็ ที่ไหนก็ออก โอ้ย
<laughs>
ลูกข้อมือนี่พันแนวนี้
อืม หายแม่ใหญ่
ดูนี่โลหนึ่งสี่สิบพัน
เอาเฮาซื้ออัน ซื้อตลาดตลาดท่าน่ะได้ดีอ่ะ หกเจ็ดหน่วย ซาวบาท อยู่บักซองนั่นสามหน่วยสิบพัน โลหนึ่งบ่นี่
ลองบ่
น่ะ
โลเรียมันบอกพ่อมาขันปลา
อืม ตลาดท่ามาขายน่ะได้ดี น้ำมวยก็สิเตรียมผักเตรียมหมี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเด็ดอันผักหอมเสริมไว้ลืม
อืม
ผัดเอาเข้าอันทงเลยลืมเด็ด <laughs> เด็ดไว้ใส่ลาบใส่ก้อยให้แหละพี่น้อง
ข้าวทองอ่ะ
กินกับบ่
เจ้าหาพัน
อืม พระอีเลิศในบ้านแถวบ้านเฮาก็มีคือซื้อมา คือว่าแล้วบ่มีไผไปเก็บเนาะ
จะสิใส่ใส่ไปเก็บ
เด็กน้อยก็บ่มีคือตะกี้เนาะ เอ้ยก็ไปทางใหม่หมด ทางลุ่มพี่น้อง ผักกันย่างหัวเป็ดแล้วก็คั่ว ปลาเนาะพี่น้องปลานิลจักโลหยัง
เช้า อยู่บ้าน
ก็หลายคนแต่ว่าจะประเพณีเดียวกัน
อืม
ต้องหัก
นี่
หลายเป็นได้บาท
ดอกหักตามมาทางไปที่อื่น
ว่าทางแล้วว่าแล้วว่าท่านได้บ่มีเฮ้ย
ยัง
ต้นดอกต้นดอกหักนี่ขางเฮือนพ่อใหญ่จิโก้
น้ำมันทางนี่น่ะ
มันงามอยู่บ่
ใบมันบ่
ดอกมันทั้งดอกทั้งใบ
ครับ
เก็บเลยเจ้าเขา
เก็บใช่สิ
เอ้าเฮ้ยน้ำมู
มาพบาแลนแต่เขา
นั่นแหละมันตกลงกันหมดลงโต มันจ่ายขาโตกับหมกขา มันจ่ายขาโตขามันกับหมกไม้
พี่น้องมวยสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยจังได้ก็พอกันคลิปต่อไปพี่น้อง มาซอยงานเจ๊สายหรือว่าญาทอนเนาะพี่น้อง
โตมาโค้ยแค่
งานขึ้นงานนั่นขึ้นเฮือนเพิ่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย